นอกเหนือจากรถเก๋ง-กระบะรุ่นตลาดที่มีใช้กันอย่างแพร่หลายในเมืองไทยแล้ว Toyota มีอีกแบรนด์ย่อยในกลุ่มรถหรูนั่นก็คือ Century ซึ่งล่าสุดเตรียมเปิดตัว Century รุ่นที่ สาม รถเก๋ง sedan ไซส์ใหญ่ที่จะออกมาในรอบ ยี่สิบ ปี ด้วยราคาในญี่ปุ่น สิบเก้าจุดหก ล้านเยน หรือราว หก ล้านบาท Toyota เปิดตัว Century รุ่นล่าสุดภายในงาน Tokyo Motor Show สองพันสิบเจ็ด และเตรียมจะนำออกสู่ตลาดภายในปีนี้ โดยมีการฟันธงราคาจำหน่ายในญี่ปุ่นออกมาแล้ว คิดเป็นเงินไทยประมาณ หก ล้านบาท ซึ่งแพงกว่า Mercedes Maybach S Class นิดหน่อย แต่ก็ถูกกว่า Rolls Royce อยู่มาก Century รุ่นที่ สาม นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด ห้า ลิตร วี แปด คู่กับระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริด นำส่งกำลัง สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า จุดเด่นอยู่ที่การตกแต่งภายในห้องโดยสาร เรียบหรูสวยงามแบบญี่ปุ่น ผนังเพดานและเบาะบุด้วยผ้าขนแกะ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลือกเป็นเบาะหนังแทนได้ สองที่นั่งด้านหลังลงตัวสำหรับบุคคล วี ไอ พี กว้างสบาย มีจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วสำหรับควบคุมระบบต่างๆภายในรถ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งจอตรงกลางกว้าง สิบเอ็ดจุดหก นิ้วสำหรับสร้างความบันเทิงให้ผู้โดยสาร ในส่วนโครงรถมีการปรับขนาดจากรุ่นเดิมเล็กน้อย โดยฐานล้อกว้างขึ้น ประตูกว้างขึ้น ในขณะที่ช่วงล่างโหลดต่ำลง ช่วยให้การก้าวขึ้นลงรถสะดวกกว่าเดิม Century เป็นแบรนด์ย่อยของ Toyota ที่ผลิตรถเก๋งระดับพรีเมียม โดยรุ่นแรกอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รุ่นที่สอง ปล่อยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเพิ่งจะหยุดการผลิตไปเมื่อปลายปี สองพันสิบหก ล่าสุดเตรียมนำรุ่นที่ สาม ออกสู่ตลาดภายในปีนี้ ในเบื้องต้น Toyota ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่เดือนละ ห้าสิบ คัน ติดตามข่าวอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่น่าสนใจได้เป็นประจำ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Smile INSURE นะคะ